สวัสดีครับผมAirria24 Channel กันนะครับผมวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วสำหรับการรีวิวกันดั้มเรือของเล่นของเจ๋งๆอีกเช่นเคยกันนะครับผมโอ้โหนี่ก็เป็นคลิปแรกของปี 2023 ผมเลยนะครับคือไม่ได้ลงคลิปโคตรนานเลยเพราะว่าติดทำงานที่บ้านก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปรีวิวของเล่นหรือกันดั้มเลยนะครับผมอ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับปีใหม่มาคือก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งเข้ามาในชีวิตนะครับผมเจอสิ่งไม่ดีก็ปัดไปเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมอ่ะโอเควันนี้จะไม่พูดเยอะละกันวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกันดั้มที่เขาก็บอกว่าเป็นกันดั้มของภาคใหม่กันดั้มภาคใหม่ถ้าใครดูกันดั้มน่าจะรู้จักดีนะเป็นกันดั้มที่แบบว่านี่กระแสมาแรงมากในณเวลานี้นะครับผมจากกันดั้มที่แบบว่าหายไปเกือบเป็น10 กว่าปีก็เลยมาทำภาคใหม่นี่จะเป็นภาคเกี่ยวกับตัวเอกเป็นผู้หญิงตัวเอกเป็นผู้หญิงนี่แสดงว่าใครที่ดูกันดั้มน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมอ่ะก่อนจะไปดูว่าจะรีวิวตัวนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปที่ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่มีเวลาลงเลยนะครับผมอ่ะโอเคอยากจะรู้ว่าถ้าจะเป็นตัวนั้นเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าผมจะรีวิวตัวอะไรไปครับผมไป มาเรามาดูกันเลยครับผมวันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับปิ้งนี่เป็น Gundam Aerial ครับจากภาค Wish for Mercury นั่นเองนะครับผมแม่มดจากดาวพุธนะครับอันนี้ก็จะเป็นกันดั้มจากภาคใหม่ล่าสุดของทางกันดั้มเลยนะครับของทางบันไดที่ผลิตออกมานะครับแล้วก็ทำซีรีส์การ์ตูนมาตอนนี้จบซีซั่น1ไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรอซีซั่น2ต่อไปนะครับเลยจะบอกว่าตัวเนี้ยออกมาขายคือหมดทุกล็อตนะครับไม่รู้จะเป็นล็อตไหนล็อตไหนก็หมดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าก็ยังมีขายอยู่แต่ก็เร็วๆแล้วกันนะครับก่อนที่จะหมดรอบ2ก็รีบไปสั่งซื้อสั่งจองกันก่อนนะครับโดยตัวนี้ที่ผมได้มาคือผมต้องสั่ง pre-order ไปไม่งั้นก็ไม่ได้ของมานะครับตัวนี้ผมจะได้ประมาณล็อตโอ้ล็อตไกลเลยครับก่อนที่มันจะออกมานะครับผมอ่ะนี่จะเป็นหน้ากล่องของทางเจ้าตัว Aerial แล้วก็จะเป็นตัวกันดั้ม Aerial เลยนะครับทำสีพาสเทลได้สวยงามมากนะครับผม high grade ครับจากภาค Wish for Mercury นะครับผมอันนี้จะเป็นบันไดนัมโกะนะครับผมเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว high grade 114กันดั้ม Aerial ครับไม่มีอะไรก็เป็นชื่อของเขาอันนี้ก็จะเป็นบันไดสีฟ้านะครับผมอ่ะเรามาดูข้างกล่องกันดีกว่านะครับข้างกล่องเราก็จะเป็นเจ้าตัว Aerial ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นทั้ง action ต่างๆนะครับผมมีทั้ง shield แล้วก็ beam saber แล้วก็ปืน beam rifle ของเขาแล้วก็มีพลังด้านหน้าเขาเรียกว่าอะไรผมไม่เรียกว่าอะไรรู้จำไม่ได้ละแต่ต้องไปศึกษาดูก่อนนะดูยังไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วดูจบไปที่หนึ่งไปละอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโดยรวมแล้วก็โล่เขาก็สามารถแยกเป็นชิ้นส่วนเป็นแบบนี้ได้นะครับเหมือนในภาพยนตร์ซีรีส์การ์ตูนเลยนะครับแยกชิ้นส่วนได้ครับอันนี้ก็จะเป็นข้างกล่องนี้จะเป็นตัวลำดับที่3นะครับผมอ่ะเจ้ากันดั้ม Aerial อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นด้านหน้าด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นซูเลต้าเมอร์คิวรีก็คือ pilot คนขับเจ้าAerial ตัวนี้นะครับผมอ่ะในการ์ตูนซีรีส์อะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ที่ผมได้มาราคาที่650 บาทนะครับผมตอนแรกราคามันอยู่กันที่400จากตัวนี้ราคาขึ้นไปไกลมากเลยครับผมอ่ะเรามาดูในกล่องกันดีกว่าผมว่ามันจะมีกี่ถุงนะครับผมเปิดเลย อ่ะโอเคก็จะมี1ถุงนะครับผมแล้วก็2ถุงนะฮะ 3 ถุงกระดาษ high grade ก็จะมีหลักๆแค่ 3 ถุงครับ อันนี้จะเป็นคู่มือไปประกอบนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Aerial แล้วก็เป็นตัว Suletta Mercury นะครับ ก็จะเป็นแผ่นประกอบจะเป็นสีขาวสวยสดงดงามเลยนะครับ โดยภายในก็จะเป็นประมาณนี้ โดยแผงภายในก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7นะครับ7แผงแล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์ให้ 1 อันนะครับ โดยรวมประกอบตัวนี้ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เพราะคู่มือสมัยนี้ของทางบันไดเราทำออกมาได้ง่ายครับ ดูสะดวกกับการประกอบนะครับ ใครที่อยากเล่นกันดั้มมือใหม่ก็สามารถซื้อมาประกอบได้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีอาวุธมี beam saber beam shield นะครับ beam on form อะไรก็ว่าไปแล้วก็เป็นโล่แบบ ประกอบได้ แล้วแรกกระดาษกระจายออกมาได้นะครับผมอ่ะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่าแผงมันจะมีอะไรกันบ้างครับมาครับเรามาดูกันดีกว่าเริ่มต้นที่แผง A นะครับแผง A ก็จะแยกสีมาอย่างชัดเจนก็ที่จะเป็นสีฟ้าแบบออกตุ่นๆผสมขาวหน่อยนะครับผมแล้วนี้จะเป็นชิ้นส่วนสีเหลืองนะฮะอันนี้จะเป็นสีแดงก็จะเป็นช่วงเท้าช่วงล่างครับและข้างบนนี้จะเป็นชิ้นใสนะครับนี่จะเป็นชิ้นใสข้างบนนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ชิ้นใสนะฮะกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับผมโฟกัสเร็วมันประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นชิ้นใสชิ้นใสสีดำน่าจะรู้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมต่อไปแผง B1 ครับแผง B1 ก็จะเป็นแผงสีขาวทั้งหมดนะครับก็จะเป็นส่วนช่วงขาช่วงแขนช่วงตัวนะครับสีขาวหลักของทาง Aerial นะครับ B2 เหมือนกันครับ B2 ก็จะเป็นชิ้นขาวล้วนเหมือนกันครับก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนแล้วก็เกราะต่างๆของทางตัว Aerial นะครับผมต่อไปแผง C แผง C ก็จะเป็นแผงชิ้นสีดำก็จะเป็นเหมือนชิ้นส่วนโครงในแล้วก็ beam rifle นะครับผมแล้วก็ส่วนประกอบข้อแขนข้อขาต่างๆนะครับประมาณนี้แล้วก็จะเป็นแผงนี่แผงชิ้นใสก็จะเป็นแผง beam saber แล้วก็ beam rifle แบบที่แบบมันเป็นยิงแบบเป็นเอาใช้อาวุธได้หรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะอ่ะก็จะเป็น beam saber แผงนี้นะครับสีฟ้าต่อไปชิ้นแผง D ก็จะเป็นชิ้นส่วนของทางลูกตาเขาเลยครับนี่ลูกตาเขาเลยนะจะเป็นแบบสีเขียวแบบติดไปเลยหรือใครจะติดสติ๊กเกอร์ก็ได้ครับเพราะมันมีสติ๊กเกอร์มาให้นะครับต่อไปนี่จะเป็นแผงที่ F ที่คนบอกว่าแผงนี้ผมว่ารู้สึกผมชอบมากก็คือเขาทำสีให้สวยสดงดงามเลยเห็นไหมครับนี่นะครับอันนี้เราไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์หรือต้องไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์เลยเป็นชิ้นส่วนที่เขาทำสีมาให้เลยนะเห็นไหมฮะนี่สวยงามมากนะครับแผงนี้คือผมชอบที่สุดในของตัว Aerial นะครับโอเค ต่อไปจะเป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์สติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีช่วงลูกตาแล้วก็ช่วงส่วนอะไรก็ว่าไปส่วนเกราะส่วนโล่ส่วนมากน่าจะเป็นชิ้นส่วนของโล่มากกว่านะครับ ส่วนตัวลำตัวก็จะน่าจะมีนิดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ โอเค ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็เป็น 7 นะครับผมเป็น6แผงแล้วก็สติ๊กเกอร์ฟอยล์อีกหนึ่งก็เป็นรวมทั้งหมดเป็น 7 นะครับผมอ่ะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าตัวนี้ประกอบออกมาแล้ว มันจะ cool แค่ไหนนะครับผมไปเลย เอาละครับผมนี่ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Gundam Aerial นั่นเองนะครับซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ประกอบก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้ประกอบกันดั้มมาค่อนข้างที่จะนานนะครับแต่เฉพาะโดยรวมตัวนี้นี่สวยเลยทีเดียวนะครับเป็นถึงว่าคันใดคนถึงอยากได้กันเยอะเพราะว่างานมันสวยจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมลองขยับได้เล่นดูจุดขยับดีมากนะครับผมโดยในกล่องก็จะมีนี่มี shield มาให้นะครับ shield หนึ่งอันแล้วก็ beam rifle นะครับแล้วก็ part ใส่มาให้หนึ่งอันแล้วก็ beam saber 2กระบอกไอ้2เล่มนะครับผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ไว้เปลี่ยนตรงหน้าอกนะครับนี่นะฮะ จะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ จะเป็นชิ้นส่วนตรงเฟรมหน้าอกเขานะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นมาเลยนี่จะต้องเป็นชิ้นใสแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ผมใช้ชิ้นนี้เหมือนกันนะครับผมใช้ชิ้นนี้ไปเลยจบๆคือจะบอกว่าตัวเนี้ยสติ๊กเกอร์ค่อนข้างที่จะงงซับซ้อนนะครับต้องเวลาติดต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันจะมีสติ๊กเกอร์อย่างเช่นตรงขานี่เห็นไหมครับตรงขาจะเป็นรุ้งๆเห็นไหมฮะเห็นรุ้งๆไหมฮะถ้าเราดูอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะมี2แบบนะมันจะเป็นรุ้งๆแบบนี้แล้วก็จะมีแบบสีเทาล้วนนะครับเราต้องดูดีๆนะครับการติดสติ๊กเกอร์นะครับยกตัวอย่างที่ด้านหลังนี่เห็นไหมนี่ด้านหลังนี่นะฮะถ้าจะมี2แบบจะมีแบบ สายแบบนี้นะครับผมแล้วอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบเทาไปเลยนะครับแต่ติดสติ๊กเกอร์ถ้าจะเล่นตัวนี้ต้องดูดีๆนะครับผมโดยตัวนี้สติ๊กเกอร์ซับซ้อนมากนะผมงงกับสติ๊กเกอร์ตัวนี้มากแต่การประกอบอะไรผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมงงกับสติ๊กเกอร์มันนะครับอ่ะโอเคเรามาดูรายละเอียดก่อนนะครับนี่บริเวณใบหน้าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับดวงตาจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับโดยสติ๊กเกอร์ของดวงตาจะมีแค่2สีก็คือสีเขียวกับสีแดงนะครับผมเลือกสีเขียวแล้วกันเพราะว่าสีแดงไม่รู้ว่ามันโผล่มาตอนไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นบริเวณใบหน้าก็เอามาออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับเจ้า Aerial ครับอันนี้จะเป็นส่วนหน้าอกนะครับก็จะเป็นเฟรมของเขานะครับนี่หน้าอกสวยงามเลยทีเดียวสติ๊กเกอร์ก็มีด้านในกลมๆเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นช่วงสะโพกนั่นเองครับช่วงสะโพกนะครับนี่ช่วงขานะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังด้านหลังก็ไม่มีอะไรก็ detail สีออกมาทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับมาเรามาดูเริ่มต้นที่จุดขยับที่หัวก่อนเริ่มต้นที่หัวก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับถ้าหมุนรอบทิศหัวจะหลุดนะครับ เมื่อหัวจะหลุดนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับหัวค่อนข้างที่จะพอดีเลยไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไปนะครับแล้วก็สามารถเงยหน้างอเงยหน้างออย่างนี้ได้นะครับผมต่อไปจะเป็นช่วงหัวไหล่ครับหัวไหล่แขนขยับได้ประมาณนี้ นี่สุดเลยข้อต่อแน่นมากครับตัวนี้ข้อต่อแน่นมากไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับต่อไปแขนหมุนได้360องศาแน่นอนครับไม่ติดอะไรนะครับข้อศอก หักได้แบบประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปจะเป็นช่วงเอวช่วงเอวก็หมุนได้นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าอาจจะติดตรงช่วงเฟรมตรงข้างหลังแล้วก็ตรงช่วงข้างหน้านะครับตรงช่วง หมุนได้ประมาณนี้ต่อไปขากลางได้ขนาดนี้ครับ ขากลางได้ขนาดนี้นี่ขากลางได้ขนาดนี้นะครับต่อไปผมทึ่งกับหัวเข่ามากหัวเข่าขยับได้ขนาดนี้ครับคุณโอ้นี่ขยับได้ขนาดนี้เลยแบบโอ้โหพระเจ้า mechanic มันดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสำหรับ high grade นะครับผมไม่อยากจะเชื่อผมต่อ high grade มาหลายตัวก็ไม่เคยเจอแบบ mechanic แบบเข่ายึดขนาดนี้นานๆจะมีมาสักตัว2ตัวนะครับซึ่งตัวนี้คือแบบขยับได้อิสระมากหัวเข่านะครับมี action ท่าได้เลยไม่หลวมนะครับคือแน่นพอดีเลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดอะไรนะแต่ถ้าเล่นแรงก็อาจจะหลุดได้ก็ระวังนิดนึง นะครับส่วนเท้าก็จะเป็นแบ่งเป็น2ข้อต่อนะครับจะมีช่วงข้อเท้าด้านหลังนี่นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงข้อเท้าด้านหน้านะครับเวลาขยับก็ดูดีๆว่าเราจะให้จัดท่าไหนนี่ข้อเท้าก็ขยับเยอะได้ขนาดนี้ นะครับขยับได้ประมาณนี้สุดเลยนะครับอ่ะนี่จะเป็นรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับต่อไปเรามาดูรายละเอียดของ shield ครับ shield ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะสามารถแบบกางออกได้ประมาณนี้นะครับอ่ะคือตัว shield เนี่ยสามารถไปประกอบกับตัวหุ่นได้แต่ผมขออนุญาตไม่ทำแล้วกันนะเพราะว่าเกียรตินั่นเอง นะครับถ้าอยากทำก็ในคู่มือมันมีบอกอยู่แล้วนะครับลองไปทำต่อเล่นกันได้คือสามารถโล่เนี่ยสามารถแยกชิ้นส่วนไปให้เป็นอาวุธของตัวหุ่นแล้วก็ไปประกอบในตัวหุ่นก็ได้นะครับเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นแบบไหนนะฮะอ่ะ beam shield ก็จะประมาณนี้รายละเอียดผมว่า shield ตัวนี้ทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับแยกสีแบบสวยงามแบบdetail แล้วเขาดีครับ detail ก็ดีมากนะขออนุญาตลบไปก่อนนี้ detail ก็ดีมากนะฮะ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเอาไว้นี่จะเป็นติดที่แขนของตัว Aerial นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Beam Rifle Beam Rifle ก็ไม่มีอะไรก็ detail ก็พื้นๆสีเดิมๆนะครับ ถ้าใครอยากไปทำสีเพิ่มก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีพลาสติกชิ้นส่วนพลาสติกใส่มาให้ก็เป็นเหมือนแบบยิงกระจายหรือว่าเป็นเอาไว้การต่อสู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับอันนี้ก็อาวุธ basic นะครับ Beam Saber ก็ไม่มีอะไรก็เป็น Beam Saber สีฟ้าแล้วก็ปอกมาให้ 2 อัน นะครับโดยรวม Aerial ผมรู้สึกว่าตัวนี้ผมว่าตัวนี้คุ้มราคาคุ้มการรอคอยมากนะครับ คือ 1 ตัวหุ่นสวยงามมากนะครับ 2 คือข้อต่อแน่นนะฮะแล้วก็รายละเอียด detail ดีมากเหมาะกับการที่ใครชอบเป็นคนที่อยากจะตัดเส้น ผมว่าตัวนี้เหมาะเลย เพราะว่ามีจุดให้ตัดเส้นเยอะมากพอก็พอในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้แบบน้อยจนเกินไปเยอะจนเกินไปนะครับโดยตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาตัวโล่เนี่ยประกอบกับตัวหุ่นได้นะครับแล้วก็จะถืออาวุธอะไรก็ว่าไปนะครับสงวนตัวนี้ราคาอยู่ที่ 650 บาทบวกๆแล้วแต่ร้านที่เขาจัดจำหน่ายนะครับผมโดยรวมผมแนะนำตัว Gundam Aerial ตรงนี้นะครับใครที่อยากรู้ว่าตัวนี้จะต่อแล้วมันดีไงก็ลองไปติดต่อหาซื้อกันได้ตามร้านกันดั้มทั่วไปเลยครับแล้วตอนนี้อนิเมะตอนนี้จบซีซั่น1แล้วใครอยากดูก็ลองไปหาดูเอาละกันนะเพราะว่าทาง YouTube ก็มีให้ดูฟรีเหมือนกันนะครับตอนนี้ Gundam Wish for Mercury เขาบอกว่ากระแสมาแรงจริงๆนะครับมาแรงแบบตัวหุ่นขายผลิตมาไม่ทันเลยล่าสุดจะออกตัว1ต่อ100นะครับของทาง Aerial เนี่ยตอนนี้เขายังเลื่อนออกไปเลยเพราะว่าทางบริษัทเขาไม่รู้จะจำหน่ายเมื่อไหร่เพราะว่าผลิตไม่พอหรือว่าติดอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่โดยรวมตัว Aerial High Grade ตัวเนี้ยผมถ้าใครเป็นแฟนกันดั้มนะผมว่าใครเป็นแฟนกันดั้มนะผมว่าตัวเนี้ยควรจะมีเก็บไว้ในตู้เลยเพราะว่ากันดั้มตัวนี้คือกันดั้มที่แบบ detail รายละเอียดสวยมากคือพูดง่ายๆคือถูกจริตกับทุกคนนะผมยังรู้สึกว่าผมเห็นตอนแรกผมรู้สึกว่ายังชอบเลยนะครับกันดั้มแบบดีไซน์แบบนี้นะครับแบบโอ้โหให้มันดูแตกต่างกันแต่ก็ยังคงโทนสีเดิมเอาไว้นะแต่ก็ยังมีดีไซน์ใหม่ๆออกมาก็ถือว่าตอบโจทย์ออกมาได้ดีแต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยภาค Wish for Mercury ตัว Aerial เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะร่างใหม่ออกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันแต่ผมแนะนำว่าผมชัวร์ว่าน่าจะต้องมีน่าจะมีแน่ๆแต่ผมก็ไม่แน่ใจผมก็พูดไว้ก่อนนะครับผมก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมต้องขอประทานอภัยจริงครับที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรืออะไรบ่อยเพราะว่าติดงานทางบ้านงานเยอะมากเลยไม่ค่อยมีเวลาจะต่อกันดั้มหรือลงคลิปอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็จะพยายามลงบ่อยๆให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับถ้าวันไหนว่างก็จะทำคลิปลง YouTube เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในคอมเมนต์นี่เรียกร้องกันเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะลงเมื่อไหร่จะลงนะครับติดงานที่บ้านครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ลงเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ผมกับเจ้า Aerial ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ